สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านครับ
หักไปขอหนึ่ง
อิหยังล่ะ
ขอบ่ยาว
แหมมึงไต่ปลาวันนี้ครับ สรุปยอดสรุปยอด สรุปยอดครับพี่น้องครับ
เนี่ยไปตัดไม้ไผ่ถูกไหมวะ บ่ฝน โอ้ยงานบินเลย
ปลาเสียมปลาเนื้ออ่อน
ฝนไปซื้อแล้ว
พญานาคได้ยัง หึ
โอ้
ปลาเต็มถุงเลยติ ทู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 มาไต่ปลาได้ปูกับหอยติ ปลาบ่เอามันบ่
อืม
เอ้ยปลาบ่เอาเอาปูกับหอย โอ้หอยก้อยเด้อหอย
ตรงนั้นอืม
สรุปยอดตอนเช้าพี่น้องครับ โอ้ปลาคอใหญ่ตัวปลาตะเพียนถึก
ซ่อมแล้ว
ซ่อมอยู่
ปลากระตูนซ่อม
โอ้
โอ้ยดุกใหญ่ก็ได้
ฝีมือ นี่เอาของพ่อมาเทก่อน
บิ๊กวีดิ เดี๋ยวมันสิ ปลาดุกใหญ่มันได้สองตัวบนเต็มปลาดุกใหญ่
โอ้ยช่อนช่อนช่อน
มันก็เลยที่ตาย
ช่อนใหญ่ ดุก ดุกเล็ก
ระวังถ่ายจอม
ร้อยอันนึง ร้อย
มันบ่ลอยจังไหนปลาเนาะมันบ่ตายเนาะ มันก็ลอยตัว
ไม่ได้
นี่ พูดพูดรัสเซียมีแต่รุ่นใหญ่ๆได้เอาโอ้อีปูอีปูใจอีปูอีเนี่ย ปูอีปน ในของ
บ่ต้องจับมันมันเครียด
โอ้ก็ได้ไปเที่ยงไงวะ
ว้ายเฮาเอาแต่ปลาเสียมใหญ่เลย
นะ
จักตึมๆอยู่หั่น
ไอ้ปู
ไปแล้วไปแล้ว
ไอ้ปูบ่ต้องจับมันมันเครียด
อืมพี่ครับ
เออมันเครียดแล้ว
ปลาเสียมปลาเสียมได้อยู่ นี่รอบแรกมาเบิ่งดู นี่รอบแรกครับ <coughs> โลสองสามโล เอา สามโลก็โอเคอยู่ครับ